สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน มื้อนี้พาสาคูมาฝึกเดินที่สนามโดดร่มลพบุรีนะพี่ๆ เผลอบ่ได้เลยนะ แล่นอย่างเดียว ผ้ากะพันอยู่เอวน่ะเนาะ เบิ่งดู หมุนอยู่อย่างนั้นน่ะ ป๊าต้องรีบเดินไปพยุงตัวยกขึ้นนะพี่ๆ มื้อนี้อะ เฮาพาสาคูมาฝึกเดินเพื่อที่จะให้สาคูได้ใช้กำลังขาหลังสองขานะพี่ๆ เพื่อให้เขาอะสามารถพยุงตัวเองได้ เพราะพี่ๆสังเกตช่วงขาหลัง สะโพกขาหลังนะ คือแต่ก่อนน้องไม่ได้ใช้งานเลย แล้วมันลีบอะพี่ๆ สังเกตดีๆก็จะเห็นเลยแหละ มันขึ้นเป็นรูปเลยแหละว่าช่วงขาหลังอะน้องไม่ได้ใช้งานแล้วมันเริ่มลีบ มิฉะนั้นอะ เฮาก็เลยต้องพาสาคูมาฝึกเดินเพื่อที่จะให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือเดินได้ บ่ต้อง 100% ก็ได้นะพี่ๆ ขอให้แบบลุกเดินได้ ไม่ต้อง 100% ซึ่งตอนนี้สาคูอะกำลังฝึกเดินแล้วมีความพยายามสูงมาก ดูดิ เผลอบ่ได้เลยนะพี่ๆ ให้กินน้ำก็ฟ้าวกินแป๊บเดียวก็แล่นออก เพราะว่าพอฮู้ว่าเจ้าของย่างได้แล้วอะ ลุกเดินได้แล้วอะ น้องจะแบบอยากเดินอยากวิ่งแบบเนี้ย เดินจนเหนื่อยจนแบบเราสงสารอะ พอเดินมากๆแล้วขาหลังอะไม่มีแรง จนป๊าอะต้องแบกกลับรถไปนะพี่ๆ เราขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แนะนำวีลแชร์มานะพี่ๆ หลายคนแนะนำมา ป๊าก็เคยดูไว้นะพี่ๆ เรื่องรถวีลแชร์ แต่เรายังมีความหวังว่าสักวันอะ สาคูอะมันจะกลับมาย่างได้อีกครั้ง